ลูกศิษย์ปู่พรุ่งนี้วันพระนะ ออกไปทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์แล้วตกหัวค่ำอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนไหว้พระทำสมาธินะ สะสมบุญไว้บุญกุศลที่เราทำจะได้หนุนนำมึงไปในทางที่ดีนะทำให้มากๆบุญกุศล ถ้าบุญเก่าเราหมดเราก็ได้มีบุญใหม่เข้าไปหนุนต่อไง บุญจะได้ไม่ขาดนะ ถ้ามึงบุญหมดเมื่อไหร่ชีวิตของมึงจะแย่นะ จะไม่ดีนะทำอะไรจะไม่ราบรื่นจะมีแต่อุปสรรคนะ ออกไปทำบุญให้มากๆ สะสมบุญไว้ให้เยอะๆมึงเชื่อปู่สะสมบุญเข้าไว้นะ บุญกุศลเนี่ยแหละจะช่วยมึงได้ทุกยามที่มึงลำบากหรือเดือดร้อน หรือมีปัญหาเนี่ยแหละบุญที่มึงสะสมจะมาช่วยหนุนนำมึงเชื่อปู่นะ สะสมบุญไว้ให้มากๆ เร่งกันทำเข้าไว้บุญกุศลนะ เวลามันไม่เคยคอยใครนะ เชื่อปู่ เวลามันเดินไปเรื่อยๆทุกขนาดทั้งที่มึงกำลังหลับตาหรือกำลังเดินกำลังเล่นกำลังจะทำอะไรเวลามันไม่ได้รอนะ มันเดินไปเรื่อยๆของมันเป็นธรรมชาติที่เขากำหนดไว้ เองมีชีวิตอยู่สะสมบุญไว้นะ เชื่อปู่บุญกุศลเนี่ยแหละจะช่วยหนุนนำมึงได้ในอนาคตหรือวันข้างหน้าที่มึงจำเป็นต้องใช้บุญนะ แล้วบุญจะมาช่วยหนุนนำมึง เชื่อปู่นะ พรุ่งนี้วันพระออกไปทำบุญ ชวนพ่อแม่ลูกเต้าของเองญาติพี่น้องร่วมกันทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์นะ เชื่อปู่บุญกุศลทำไว้เถอะ